สวัสดีครับสวัสดีค่ะพวก,ข,พกข่าวพัคข้าช่อง7 HD ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่2มิถุนายน2567ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณารัฐอิตาลีในโอกาสวันสาธารณารัฐของสาธารณารัฐอิตาลีซึ่งตรงกับวันที่2มิถุนายน2567พระนัท่านนายเซโจมัตาเดล่าประธานาธิบดีแห่งสาธารณารัฐอิตาลีกรุงโรม ในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอิตาลีข้าพเจ้าขอส่งคำอเมอร์พรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานธิาดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอิตาลีประเทศไทยให้ความสําคัญยิ่งต่อความสัมพันธ์ชันมิตรที่มีมาอย่างยาวนานและความร่วมมือที่ประสบผลสําเร็จร่วมกับสาธารณรัฐอิตาลี มูลส่วนทางยุทธศาสตร์ของไทยโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนทั้งในบริบททวิภาคีและกรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรขปขาพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความสัมพันธ์อันดีดังกล่าวประเทศของเราทั้งสองจะยังคงกระชับความร่วมมือที่มีอยู่ในทุกด้านให้แน่นแฟน้นและร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเต็มกําลังความสามารถในการยกระดับความร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นด้านการ,กรเกษตรเทคโนโลยีการท่องเที่ยวและอุตสาหการรมแฟชั่น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอันนำไปสู่ประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าเป็นอเนกประการแก่ประเทศทั้งสองสืบต่อไปพระประมาพิไทยมหาวชิรลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชุมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี3มิจุนายน2 5 6 7ทระทั้รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขอเสนอสารคดีเฉลิมรพระเกียรติตอนพระราชปณิธานอนุรักษ์ผ้าไทยงามสง่าสู่สากลวันนี้เสนอเป็นตอนที่สอง พระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชฤทัยมุ่งมั่นในการสนองพระราชปณนิทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสลิกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาพระใหม่ไทยตลอดจนภาพพื้นเมืองของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสลิกิจพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้มีความหลากหลายที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมวิถีชีวิตของภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างอาชีพและ,ะไรายได้ให้กับราษฎรได้อย่างมั่นคงดังเป็นที่ประจักษ์ในฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตผ้าไหมและ้าพื้นเมืองตลอดจนสถานที่ที่สเสด็จพ,พระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงนาำพระราชฤทษยอันลึกซึง้ง ที่ส่งเห็นถึงคุณค่าของผ้าไหมไทยและผ้าพื้นเมืองให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นทั้งยังส่งเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยชุดผ้าไหมไทยเข้าร่วมงานพระราชพิธีต่างๆโดยทรงเลือกใช้ภาพในการตัดชุดไทยพระราชนิยมได้อย่างถูกต้องตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้อย่างเหมาะสมและสง่างามดังพระราชดำรัสของพระองค์ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปีพุทธศักราช2562สายทานแห่งพระบารมีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืนในวันที่1สิงหาคมพุทธศักราช2562ณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมอิมแพกเมืองทองธานีซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ปวงประสบคนิกรชาวไทยได้ประจกรักษ์ชัดในความมุ่งมั่นในพระราชปณิธานของพระองค์ข้าพเจ้า มีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณพระมหากรุณาธิคุณในการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสารรักษาและต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีขอให้ทุกท่านณนาที่นี้โปรดร่วมมือร่วมใจและเป็นกำลังร่วมกับข้าพเจ้าในการเผยแผ่สายทานแห่งพระบารมีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืนความงดงามของผ้าไหมไทยเป็นที่จับตามองของชาวต่างชาติอีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเยือนสางราชนาจักรเพื่อส่งเข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษของสมเด็จพระเจ้าชาที่3สและสมเด็จพระราชินีคามิล่าณมหาวิหารเวสมินสเตอร์กรุงลอนดอนระหว่างวันที่4ถึงวันที่7พฤษภาคมพุทธศักราช2566ทรงฉลองพระองค์ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้ากีจไม ลายดอกไม้สุดประณีตงามสมพระเกียรติเป็นที่จับตายิ่งในการเผยแพร่ความงามอันมีเอกลักษณ์ของ้าทอจากภูมิปัญญาคนไทยและส่งเสริม้าไทยเพื่อจนงานหัตถกรรมไทยให้ชาวโลกรู้จักนอกจากฉลองพระองค์แล้วยังทรงเลือกกระเป๋าทรงถือที่เข้าชู่กับฉลองพระองค์ถึงกับมีชาวต่างชาติโพสต์สื่อโซเชียลถึงกระเป๋าทรงถือว่า that p u r s e is famous anyone know Who เมกอิ t กระเป๋าใบนั้นช่างสวยเลิอเหลือเชื่อปัจจุบันผ้าไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศนอกจากนักออกแบบเสื้อผ้าชื่อดังของหลายๆประเทศที่ได้นิยมนำ้าไทยไปออกแบบตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าสําเร็จรูปและวางจําหน่ายในห้องเสื้อชั้นนำแล้วยังนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้ามามีบทบ,บาทในการทําให้ผ้าพื้นเมืองของไทยได้อย่างดียิ่ง จนผ้าไทยสามารถกลับฟื้นคืนชีวิตมาได้และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรการสวนสนาม Trooping the Color t t h m m j o r r g n n r r l s Review เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าชาวส์ที่3นณกรุงลอนดอนสาราชอาณาจักร วันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2567เวลา10นาฬิกา31นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชาอาณาจักรซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย6ชั่วโมงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการกองทัพบ,บกเสด็จไปยังฮอสการ์ดพาเรต แล้วส่งพระดำเนินไปยังอัธจารย์โซนอีทอดกระเนศการสวนสนามท r o o ิ้งเดอะคัลเลอร์เดอะเมเ e อร์เจเน e v i ลสเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชะสมภพสมเด็จพระเจ้าชาวที่3ในการนี้โปรดให้กำลังพลจากกองทัพบกประกอบด้วยศูนย์การทหารม้าหน่วยมา้าทรงประจำพระองค์กองพันทหารม้าที่29รักษาพระองค์และกรมการสัตว์ทหารบก ร่วมชมการสวนสนามเพื่อนํามาเปรียบเทียบและประยุกต์ใช้ในพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ของประเทศไทยซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยมีหัวข้อที่สําคัญเช่นการจัดกําลังขบวนสวนสนามโดยเฉพาะกองทหารมา้าลำดับพิธีการตรวจแถวสวนสนามรูปแบบขบวนกองทหารมา้าการเปลี่ยนฝีเท้าสวนสนามดุริยางบนหลังม้าและเสียงสัญญาณ ตลอดจนการเคลื่อนย้ายม้าและการส่งกำลังบำรุงการสวนสนาม t r o o p i n g the c o l o ลมีขึ้นทั้งหมด3าครั้งทุกวันเสาร์ที่1 2และ3ของเดือนมิถุนายนทุกปีโดยการสวนสนามครั้งที่1และ2จะเป็นลักษณะการซ้อมเพื่อเตรียมไปสู่การสวนสนามจริงครั้งที่3การสวนสนามในวันนี้เป็นการสวนสนามครั้งที่1เรียกว่า The Major Generals Review คือผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ชั้นยศพลตรีจะเป็นประธานในพิธี ซึ่งคือพลตรีเจมส์บาลเดอร์ผู้บัญชาการเขตลอนดอนและผู้บัญชาการกองพลทหารรักษาพระองค์การสวนสนามครั้งที่สองเรียกว่า The Colonel's Review ผู้ที่เป็นประธานจะเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษของหน่วยทหารรักษาพระองค์ซึ่งจะสลับเปลี่ยนกันในแต่ละปีและการสวนสนามครั้งที่3 The King's Birthday Parade สมเด็จพระเจ้าชา,ชาวที่3จะเสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธี โอกาสนี้พันเอกชิปโ์บรูตันและร้อยเอกอเล็กซ์วิลเลียร์สมิธสังกัดกองพลทหารรักษาพระองค์เป็นผู้ถวายรายงานตามลำดับพิธีโดยมีขั้นตอนการปฏิบัติในการสวนสนามเริ่มต้นจากการนำขบวนกองผสมทหารราบเข้ามาอย่างพื้นที่สวนสนามนำโดยวงดุริยางเดินเท้ามีจำนวนทั้งสิ้น6กองร้อยจาก5กองพันทหารราบรักษาพระองค์หรือฟุตการดรวมถึงขบวนทหารปืนใหญ่บนหลังมา้าฮอสอาร์ติโลรี่เข้าสู่บริเวณพิธี ต่อจากนั้นขบวนประธานในพิธีนำโดยวงดุริยางบนหลังม้าตามด้วยกองร้อยทหารม้าคิงส์ไลฟ์การ์ดเป็นกองร้อยนำประธานในพิธีและตามด้วยกองร้อยทหารม้าบลูสแอนด์โรโยสเป็นกองร้อยตามเมื่อทุกส่วนเข้าประจำที่ประธานในพิธีจะตรวจแถวทหารกองผสมโดยเริ่มจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับจากนั้นเป็นการสวนสนามของวงดุริยางเดินเท้าที่ย่านกลางลานสวนสนาม เมื่อวงดุรยิยางเข้าประจำที่แล้วเป็นขั้นตอนการเชิญธงชัยเฉลิมพลโดยหมู่ธงและนำธงเข้าสู่แถวของกองผสมหลังจากนั้นเป็นการสวนสนามของทหารราบจำนวนสองฝีเท้าคือการเดินเปลี่ยนสูงหรือ slow march และการเดินสวนสนามปกติ quick time เมื่อจบการสวนสนามของทหารราบเป็นการสวนสนามของทหารปืนใหญ่บนหลังมา้าและกองทหารมา้าจำนวนสองฝีเท้าคือฝีเท้าเดินและฝีเท้าวิ่งเรียบ เมื่อจบการสวนสนามเป็นขั้นตอนการออกจากบริเวณพิธีโดยเรียงจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับทั้งนี้ลานส่วนสนามฮอสกาดพาเรตเดิมเป็นลานภายในพระราชวังไวท์ฮอลล์ถูกทำลายด้วยเหตุเพลิงไหม้เมื่อปีคศ .1698 ต่อมาปี1998ได้บรุะพื้นที่เพื่อสาธารณประโยชน์และเป็นลานจาัดสวนสนามเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ หรือที่เรียกว่า Trooping the Colour โดยตามธรรมเนียมจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกปีไม่ว่าพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชสมภพในเดือนใดก็ตามเนื่องจากเป็นช่วงที่สภาพอากาศเอื้ออำนวยโดยฮอสกัตพาร์เรตถูกรายล้อมด้วยอาคารสำคัญสคัญของสหราชนาจักรอาทิสำนักงานคณะรัฐมนตรีกำแพงสวนของบ้านเลขที่10หรือทำเนียบนายกรัฐมนตรีสหราชอาจักรสวนสาธารณะเซนต์เจมส์พาร์ค โดยอาคารด้านทิศตะวันออกเป็นอาคารประตูโค้งที่มีหอนาฬิกาอยู่ด้านบนซึ่งเป็นทางเข้าไปสู่พระราชวังไวท์ฮอล์พระราชวังเซนต์เจมส์และพระราชวังบัคกิงแฮมจึงมีทหารม้ารักษาพระองค์ประจำการที่ป้อมยามจนถึงปัจจุบันในขณะนี้ประเทศไทยได้เตรียมการจัดพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ซึ่งกองทหารม้าจะจัดขบวนทหารม้ารักษาพระองค์จากกองพันทหารม้าที่29รักษาพระองค์ มีกำลังพลจำนวน152นายและม้าจำนวน152มา้าแต่งเครื่องแบบเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์และเครื่องม้าเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์ที่มีรูปแบบการปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่รายละเอียดไม่แตกต่างไปจากของที่สหราชอาณาจักรซึ่งกองพลทหารรักษาพระองค์พร้อมแนะนําและให้คําปรึกษาเกี่ยวกับการจัดกําลังรูปแบบขบวนสวนสนามและเทคนิคการฝึกโดยเฉพาะหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ในพิธี สำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้คณะตามเสด็จศึกษาดูงานจะได้นำเรื่องการถวายงานด้านการสรงม้าแด่พระบรมวงสานุวงศมาปรับใช้รูปแบบการจัดขบวนสวนสนามของกองทหารม้าการเตรียมการและการฝึกขบวนสวนสนามม้าการพัฒนารูปแบบเครื่องแต่งกายการตรวจความพร้อมของแถวทหารม้ารวมถึงการเคลื่อนย้ายและการดูแลส่วนดีภาพม้าให้เป็นไปตามหลักที่ถูกต้องนอกจากนี้จะได้นำรูปแบบการฝึกกำลังพลให้มีความสามารถในการบังคับม้า มาพัฒนารูปแบบการสอนที่ทันสมัยรวมทั้งการสนับสนุนและงานด้านส่งกำลังบํารุงในเรื่องที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันวรีนารีารัตนร,ราชกัญญาในการพัฒนากิจการของทหารม้ารักษาพระองค์กองทัพบ,บกและประเทศชาติให้มีความทัดเทียมกับนานา,นา,ราประเทศต่อไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวกครหายุสมธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบะรมราชินีเวลา14นาฬิกา59นาทีวันนีน้นนน สมเด็จพระอริยวงศาคัตยานสมเด็จพระสังฆราชสก,กลมหาสังฆปรินายกสเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนวนวกาหายุสมะธรรมเสริมสิริมงคลวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งคณะธรรมยุทธและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพรรษา3มิถุนายน2567 การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้า,าอยู่หัวทรงทรากรุณาโปรกล้าโปรกระม่อมพระราชทานผ้าไตรเพื่อเชิญไปถวายประทานสงฆ์นวคาหายุสมธรรมมีความหมายว่าธรรมที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์ก้าหรือธรรมเป็นเครื่องเสมออายุด้วยนบพเคราะห์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกําหนดเป็นราชประเพณีสวดมนต์สดดอกพระเคราะห์สาหรับพระราชพิธีเฉลิมพระชมพัรษาเป็นประจําทุกปีดังนั้นนับแต่รัชกาลที่หสกระทั่งรัชกาลปัจจุบันจึงมีการสวดนวคหายุสมะธรรมตามราชประเพณีโดยมหาเถรสมาคมมีมติให้คณะสงฆ์ทุกเขตปกครองจัดพิธีดังกล่าวถวายเป็นพระราชกุลนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพัรษาทุกปี ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันษาวันที่3มิถุนายน2567ผ่านระบบออนไลน์สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันษาวันที่3มิถุนายน2567ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ w w w r o y a l o f f i c e t h ระหว่างวันที่1ถึง5มิถุนายน2567และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระตนตรยัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางธรรมที่พระพุทธองค์ทรงได้ตรัสไว้โดยชอบ ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสเสบียงบุญระหว่างวันที่1-7มิถุนายน2567เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพัรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบร,รมราชินีสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store